เนี่ย
ปวดทั้งวัน ก็บอกว่าเอากีฬา
โอ้ยเร็วเร็วเร็วโอ้ยเร็วเร็วเร็วโอ้ยเร็วเร็วโอ้ยไอ้ไอ้ชิบหายแล้ว
สวัสดีครับผมRaTiวันนี้เราจะมาดูการซ้อมกีฬาวันสุดท้ายของปีนี้นะครับแล้วก็วันสุดท้ายของการเล่นบอลเล่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวซ้อมเสร็จแล้วเดี๋ยววันต่อไปเราก็จะไปแข่งแล้วเพราะพรุ่งนี้เราจะ ไปที่แม่สายแล้วก็ไป รอพักฟื้นแล้วก็ไปแข่งนะครับเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามวันนี้จะถ่ายบรรยากาศการซ้อมให้ดูนะครับ นี่ที่ผมเห็นอันนี้ไม่ใช่สักนะครับอันนี้คือรอยปากกา รอยปากกานี่ นี่เขียนอย่างนี้อย่าไปสักนะเดี๋ยวมันเป็นมะเร็งผิวหนังผมสักให้ดูว่าเป็นตัวอย่างเพื่อมันไม่ดีแต่คนที่คนทำได้นะที่ทุกคนสามารถทำได้คืออันนี้ครับ กดติดตามครับกดติดตามนะครับนี่ทำได้แล้วทุกคนกดติดตามแค่สองสามวิเองนะครับโอเคเดี๋ยวรู้ดูการซ้อมไปเลยดูดูตัวนี้ก็เป็นของเกี่ยวกับการขนไปสำหรับนักกีฬานะครับเพื่อนอนห้าวันนะครับ ไปห้าวันแล้วเพื่อไปแข่งที่ต่างจังหวัดเดียวกันเลยแต่คนละอำเภอ เราไปดูการซ้อมกันเลยครับป่ะ
ขออภัยที่ไม่ได้เก็บบรรยากาศการซ้อมให้ท่านผู้ชมนะครับแต่อันนี้ก็ดูบรรยากาศสนามไปแล้วกันนะครับนี่ก็รถขนของนักกีฬาไปส่งก่อนล่วงหน้าครับเพราะว่าถ้าเอาไปพร้อมกับนักกีฬาในวันพรุ่งนี้มันจะไม่มีที่นั่งสำหรับนักกีฬาครับนี้ขอตัดไปวันพรุ่งนี้เลยนะครับณเช้าวันที่เจ็ดมกราคมสองพันยี่สิบสี่
แล้วตอนนี้ก็เป็นเช้าวันใหม่เป็นเวลาแปดนาฬิกาครึ่งนาที แปดโมงครึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาล็อกรถก่อนเดี๋ยวหายเพราะเราไป หกวันรวมวันนี้ด้วยนะครับเดี๋ยว ขึ้นรถเดี๋ยวค่อยถ่ายบรรยากาศนะแต่ตอนนี้เรามาถึงโรงเรียนแล้วเรามา ลงจอดรถโรงเรียนก่อนเรามาล็อกรถก่อนนะฮะเดี๋ยวรถหาย อ่าใช้ได้โอเคไปเดี๋ยวเราไปรอรถมาที่สนามวอลเลย์กันนะครับ
เออสนุกจังเลยเออเออ เออสนุกจังเลยพวกมึงเนี่ยเออไอ้เหี้ยสนุกจังเลยแต่ละองค์ไอ้สัตว์
ใช่ใช่ บางครั้งก็ชอบ
เออ
ไปทำคลิปไป
เออ ถึงเวียงแก่นแล้วไปกันต่อ
มากูทำคลิปเหมือนไอ้นั่นอ่ะ
อ่ะ
ที่ไอ้อะไรนะประธานอะไรไม่รู้นั่นอ่ะ
เอาละครับเราก็ได้เวลาออกเดินทางไปยังแม่สายนะครับ ด้วยรถบัสคันโตของโรงเรียนเวียงแก่นวิทยาคม นี่ก็เป็นบรรยากาศการเดินทางเล็กๆน้อยๆที่ถ่ายระหว่างข้างทางระยะทางจากโรงเรียนเวียงแก่นวิทยาคมไปยังโรงเรียนแม่สายวิทยาคมเป็นระยะทางหนึ่งร้อยสิบแปดกิโลโดยประมาณ ระหว่างทางเราก็ได้ชมวิวทิวทัศน์ไปอย่างสบายใจทุกคนก็ลองชมดูแล้วกันว่าวิวระหว่างทางมันสวยสักแค่ไหน ณตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงโรงเรียนแม่สายประสิทธิศาสตร์เป็นที่เรียบร้อย หลังจากเดินทางมาโคตรแสนนานใช้เวลาเดินทางร่วม สองสาม ชั่วโมงกี่ชั่วโมงไม่รู้แหละแต่นานมากตอนนี้มันถึงดูป้ายโรงเรียนโคตรจะสุดยอดสวยงามนี่โรงเรียนก็ดูใหญ่กว้างมโหฬารมากมันใหญ่โตไม่ใช่หรอวะ เราได้นอนณอาคารเรียนของโรงเรียนและนี่ก็คือบรรยากาศของการกางเต็นท์ที่แสนจะวุ่นวาย
เอาละท่านผู้ชมแล้วก็ไปถึงโรงเรียนแล้วแล้วเราก็กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยตอนนี้เรากำลังเดินทัวร์โรงเรียนกันนะฮะโรงเรียนโคตรใหญ่เลย นี่ครับเรากำลังเดินทัวร์แล้วขอตัดไปตอนอะไรสักอย่างนี้แหละแต่ผมไม่ได้ถ่ายยาวๆนะเพราะว่า เดี๋ยวมันจะคลิปจะนานฮะนี่
เมื่อวานมีผมด้วยคนนะ
โอเคครับใช่ครับ นี่
ขอยากขึ้นเลย
โรงเรียนถือว่าโคตรใหญ่ใหญ่กว่าโรงเรียนของผมใช่ไหมเนาะดูแอร์มีทุก
ใหญ่กว่าเป็น
เกือบทุกห้องโคตรเฟี้ยว นี่ครับ ยอด
หลังจากที่เราเดินเล่นกันสักพักเราก็ได้มาซ้อมวอลเลย์บอลณ สนามโรงเรียนนี่ตอนนี้เรามาซ้อมวอลเลย์บอลแต่ไม่มีเน็ตนะครับเพราะเขายังไม่ติดเน็ตบรรยากาศคือแสนจะโคตรสวยงามเลยนะทีเดียว
ก็บอกว่าเอาชุดกีฬา
เอาละครับตอนนี้เราไปซ้อมกีฬาเสร็จแล้วเราก็มาห้องเดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำนะครับตอนนี้ก็บ่นกันว่างๆครับดูห้องครับห้องของเราดู รอบๆห้องครับดู
ลบไอ้
ดูรอบๆห้องเลย นี่ครับ
โอ้ยต้องเซ็นเซอร์ด้วยนะ
นี่ เดี๋ยวเราไปอาบน้ำกันก่อนเดี๋ยวค่อยมาถ่ายอะไรโมซัวต่อนะครับวันนี้วันแรกว่าเป็นอะไรประมาณนี้เป็นสั้นๆโอเคป่ะ เฮ้ยอันนี้เฟซสาวใจเย็นใจเย็นโคตรดีอ่ะ
เฟซแม่มึงไอจี
เขาเขียนไอจีเฟซเออไอจีอะไรเต็มเลยเนี่ย
เออเฟซด้วย
มีไอจีไลน์ด้วย บิ๊กแบนไม่ใช่แบนเดี๋ยวเซนเซอร์ไว้ นี่ก็คือเต็นท์ของผมแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังไงคนธันวาล่ะ นี่นี่ก็คุยกับแฟนนี่นี่อันนี้โซนนั่ง relax ดูรอบๆห้องอ่ะ
นี่ก็เป็นการบันทึกบรรยากาศการอาบน้ำของพวกเรานะครับนี่ห้องน้ำข้างในก็มีห้องสามห้องน้ำนะครับในแต่อันนี้เราก็อาบน้ำรวมกันนะเพราะว่าง่ายรวดเร็วเข้าไปเราลงมาจากอาคารก็มีโซนขายของกินเพียบนะครับแต่เราไม่พอใจเราจะไปซื้อที่ต่อไปแล้วตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ต่อไปซึ่งเป็นตลาดนะครับ
แล้วกูนึกว่ามึงเหมือนไอ้สนามกีฬาเชียงรายอ่ะ
ซึ่งการเดินไปตลาดแสนโคตรไกลเลยครับ นี่เราก็เดินเป็นแกล้งขมูขบเละจุบะไปนะครับ
ไม่รู้น่า ตรงนั้นน่าจะขึ้นตรงนั้นก็ได้
นี่ครับ เห็นแสงไฟไฟนะครับ นั่นคือตลาดนะครับนี่เดี๋ยวซูมให้ดูครับนี่ครับเราจะไปที่ตรงนั้นไปเดี๋ยวไปถึงที่ตรงนั้นเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ จังหวะนี้เราก็ได้มาถึงกันที่เรียบร้อยแต่เราต้องรีบเร่งแล้วครับเพราะว่าครูที่โรงเรียนพวกผมเรียกรวมกันนะครับโรงเรียนนี้ต้องรีบเร่งอย่างมากเลยนะเพราะว่าอยู่ไกลมากๆประมาณหนึ่งกิโลกว่าๆนะโคตรไกลเลยนะครับจังหวะนี้เราได้วิ่งจากตลาดขึ้นไปยังอาคารที่ครูเรียกรวมครับเราได้วิ่งอย่างความเร็วแสงที่ไม่มีแสงแม้แต่นิดนึงนะครับ นี่เรียกขึ้นไปตกใจหมดเลยครับเพราะหันขึ้นไป ครับคนเต็มเลยครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ
คลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับไม่มีอะไรมากเพราะรีบเร่งกันเหลือเกินวันนี้ก็เป็นวันชิวๆนะครับเป็นวันเพิ่งขับรถมา นี่พวกเด็กอยากออกกล้องนะอ่ะอ่ะออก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 เฮ้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยสำหรับคลิปหน้าเป็นการแข่งวอลเลย์อย่าลืมไปติดตามอย่าลืมเชียร์ด้วยครับไป ไอเด็กกระโปรงเอ้ยทั้งหลายไป